อยากเป็นนักออกแบบรถยนต์อยากเป็นนักวิวจัยการทำหุ่นยนต์ผมอยากจะทำงานเกี่ยวกับพวกการเป็นวิศวกรที่ควบคุมโรงงานนะครับสวราคก็คือผู้สร้างผลิตคนที่นำเทคโนโลยีไปปฏิบัติใช้เพื่อช่วยแก้ปัญหาของโลกของสังคมเกือบจะทุกๆด้านก็ต้องอาศัยวิศวกรเป็นหลัก เราจะมีความหลากหลายในสาขาวิชามากมีหลายสาขาวิชาที่เราเป็นคนบุกเบิกในทีมของคณาจารย์เองหรือ mm hmm. ว่าทีมของเครื่องมือเครื่องมือเนี่ยผมว่ามองว่ามีศักยภาพสูงโยทายก็เกี่ยวกับการสร้างนะครับสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมก็เกี่วกับเรื่องลดมลพิษในอากาศ สาขาต่อไปขอพูดถึงไฟฟ้านะครับเกี่ยวกับการนําพลังงานไฟฟ้าไปไประยุกต์ใช้แล้วก็โทรคมานาคมก็เกี่ยวกับสาที่เกี่ยวกับการสื่อสารครับวิศวกรรมเครื่องกลนะเครื่องกลก็ถ้าแยกย่อยก็มีอยู่หลายสาขามากเช่นสาขาเครื่องกลก็ดีลกับพวกจักรกลต่างๆวิศวกรรมซ่อมเครื่องบินก็นะครับก็ซ่อมดูแลเครื่องบินอันนี้ก็เป็นที่ต้องการอย่างมากนะครับส่วนอีกการนึงก็คือวิศวกรรมเคมีเคมีนี่ก็คือเอาไปประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะครับเยื่อไม้ หรือปิโตเคมีที่ไปขุดน้ํามัน,นะะวิศวกรรมพลังงานทดแทนเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์บริหารพลังงานในองค์กรส่วนวิศวกรรมอุตสาหการก็จะเกี่ยวกับพวก m a n u f a c t จอริงเ้าสู่โลกอนาคตด,ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรัรงสิต